สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆครับเช้าๆวันที่ยี่สิบแปดเนาะมันเนาะ
ครับวันที่ยี่สิบแปด
ครับวันที่ยี่สิบแปดครับบ่าวโตครับพ่อแม่ดินครับพี่น้อง
ครับวันนี้ห้อยดินที่อีสานสวัสดีพ่อพี่น้องครับ
ครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศออกจากป่าโจดครับพี่น้องครับมาหาเบิ่งหน่อไม้เฮป่าครับ
ครับผม
เพื่อมีนอนทั้งดินมันสิเล็ดลอดออกมาบ่มื้อนี้
พ่อได้แกงนะครับพี่น้องครับ
<laughs> ครับ ครับจักสิได้บ่ได้กับบ่ฮู้ครับพี่น้องเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานบ่
ครับผมเดี๋ยวไปดูน้ำกันครับ
ครับ ไปครับไปครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับบ่าวโตพ่อแม่ดินครับพี่น้อง กำลังสิมุงเข้าป่าครับเข้าไปหาหน่อไม้ครับหน่อไม้ป่า ครับแดดกับเอ็มแซมเลยครับเอ็มแซมได้เศร้าเลยครับพี่น้อง ครับผมครับ หลังจากบ่ได้มาดนแล้วครับ <laughs> หาตีหน่อไม้จูดหาหน่อไม้ไล่ หาหน่อไม้บงครับ เหมือนได้เปลี่ยนบรรยากาศครับ เขามายามเบิง ว่าปลาที่ใดบ่ มาหาเบิงหน่อไม้ไผ่ป่าครับคามี หน่อทั้งดินเล่นลอดออกครับเดี๋ยวตามมาลุ้นน้ำบาวครับพี่น้องว่าที่มันบ่มื้อนี้ ครับพี่น้องบ่าว ครับผมโทรกันมา นอนทั้งดินกันจักที่ซ้ำได้ครับมื้อนี้ บ่รับประกันมาจักที <laughs> พอพอพอครับ พอนอนยังบ่าวก็เอาเบิดครับ ครับผม ครับนอนสวยๆเลยครับ ครับกันละกอละแกก็บ่ได้มาครับพี่น้องโอ้ยใช่เลย นี่เป็นไงน้องบ่าวตูเสียวได้น้องมัน
เอาเลยเอาเลยตั้งข้างล่างอะ
ความพยายามอย่างสูงครับสำคัญนะครับได้สิมาได้บ่บุ โอ้ย
อุ้ยหอมแมงแข็ง
มาเอาใส่เงินดังใส่พี่เออ อาจสิเอาอ่อนแน่น้อยหนึ่ง
ลงกลางกอไป
มีแต่หอยคนโถกบางอย่างไงครับพี่น้อง ครับ ครับงานครับ
ครับผม ไปเผาสุกครับ
ครับบนเด็มาหาดุนแล้ว ว่ามันข้างหลังอยู่ <laughs> ครับ ชาวบ้านเพิ่งเขาบ้านให้กันครับพี่น้อง ก็เหี่ยวครับพี่น้องโอ้ยบ่าวตัวที่ใดครับบนเด็สละกอมานำ หนึ่งหนอครับ โอ้ยมาสูงเห็นเนาะ
ระวังน้ำเจาะตาด้วย
เออครับ มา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 ทำแม่
มาเขาอูมาเขาอู
มาทำแม่ ไอ้เด้อเงินดังคอยพี่เด้อ โอ้ยคือบอส โอ้โหอ้วนวางจีลง
<laughs> เสียบด้วยตาด้วย
ตอนนั้นเอาใดก็พูดเหรอครับ
เอาฟังผม
ว้าย โอ้ยมาทำหลายอยู่เนาะ
นี่แหละครับน้ำไผ่มันก็สิเป็น
ขนาดหมูหกอะไรนี่ครับ
ปีกน้ำลักษณะนี่แหละครับ
ก็สิเอาได้
ฤดูการเอานอนน้องดินของบาวดินกับทางออก ฝ่าฝนกับบ่ตกพี่น้องเอ้ยบาวดินกับแห้งล่อยกสะดุ้งอยู่ครับ
สงสัยสิบ่ได้ยกนะครับ
อืม
อยากจะไปคุด
สิตกก็สิมาตกตอนเขามานี่บ่สิเฮ็ดบาปความตายง่ายไว้บ่เทวบุตรเทวดา
บ่สิได้ไปคุดมันแข้งก่อนครับบ่
บาวดินก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับ
มือเอา
ที่มาเยี่ยมมาชมนะครับวิถีชีวิตของลูกหลานนะครับ เราโตอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้ก็มากันสองคนคือเก่าครับ
ครับว่าแต่ว่างเนี่ยบ่ได้ดอกครับ มาตลอดครับ
ได้บ่ได้ก็ขอแต่ได้มาพี่น้องเป็นความสุข
ต้องขอก่อน
ความสุขของกะทิ <laughs>
มันขาดบ่ได้แล้วเด้มือครับ
เออ
โอ้ยมาออกมันมายังไม่ยังบอก
ยืมมือเขาไปเอาเบิ้งคำได้บ่
ถึงบ่ได้เออ
โอ
ว้าย้
ย
น้ำก่อน
น้องเหยียบตีนความทรงจำกลับคืนมาแล้ว
ใส่ความพยายาม
<coughs>
เออลงมาเลย เออ
มาหาหน่อไม้มื้อนี้มื้ออื่นก็สิพากันไปล่ำครับพี่น้องครับ
อ่าครับ นะครับตอนหนึ่ง นี่ครับนอนหนึ่งพี่น้อง มาเดี๋ยวบาดตัวจะไปเก็บเอา ครับก็จำที่พ่อเทินดูครับ หากระโดดบ่ หากระโดดเนาะ
หากระโดด
อ่าครับ
สิบ่ถือเรียกนำเขานี่บ่พี่น้องเอ้ย
จะสิถือตัวใดล่ะ
ก็สิซื้อเกียนขี่ไปล่ำเนี่ย
อ่ะอ่ะบ่ได้บ่ถือก็สิพาขี่จักรยานดอก ครับ
ครับผม
หนอเหี่ยวครับตอนหนึ่ง
น้ำ น้ำเริ่มก่อนน้ำเบาตัว
ก่อนครับ นะครับ
จักหน่อยก็ว่าหาปูหา
หาปลาหาหอย
หาปลาขอนครับ
ครับจะสิได้เท่าไดครับมื้อนี้ แนวเฮาก็กาบ่ได้เนาะว่ามันสิออกซำใด
ครับมือใดมือบ่ครับ
ครับผม นี่ครับนอนหนึ่งครับพี่น้อง บ่าวตูบ่ได้บ้านต่อหน่อยน้อยใหญ่เก็บเรียบลูกเดียวครับ ครับเพราะว่า เฮาก็เรียกบ่ได้ครับเพราะว่าจักเพิ่น ช่วงนี้เพิ่นเริ่มที่ว่าจะออกครับวันไหนนะครับ ว่าฝนก็แห้งเพราะฝน ครับพี่น้อง ทำงานอยู่ครับ ลมบ่อยๆครับพี่น้อง ปานเดือนที่เอ็ดสิบสอง โอ้พอแล้วครับพี่น้อง ครับ ตักลากเลยครับ <laughs> สู้กับโตแล้ว <laughs> ว้าว ลงมาเลยเออลงมาลงมา มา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  มาหาปลามา เดี๋ยวปลาจะเลี้ยงโอ้ย เลี้ยงยังหรอเลี้ยงลมเลี้ยงแรง
ปลาหยังล่ะ
<laughs> จากปลาอย่างเดียวปลา
ปลาหำ
<laughs> ปลาดีแบบที่คนที่สอบได้เลย โอ้ยน้ำกับพ่อน้ำครับพี่น้อง โอ้ยมาเองอย่างพอเอาดอก ครับ โอ้ยมันมีแต่ขี้ดินเลยเนาะ <laughs> อ่าครับพี่เตนอแดงๆงามๆครับพี่น้อง มาครับตามบ่าวมาครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวครับตอน นะครับ นี่ครับนอเตานอหนึ่งโอ้ยเตาอวบเลยพี่น้อง ครับคุณละ โอ้ยสุดยอดเลยครับ พี่น้อง มนมองนั่นแล้วก็มนมองนี่ โอ้ยแหนงมาดีเอาอีบ่นอน แต่ว่าหน่อยเนี่ยเนาะเอาดอก นี่ครับ นอหนึ่งพี่น้อง อ้า มาครับตามมามาอีกครับพี่น้อง นี่ครับตอนหนึ่งครับพี่น้อง หาย ครับ โพน สวยๆเลยครับ ครับพี่น้อง ครับนี่นอนหนึ่งครับพักเอาหลุดเนาะโอ้ย โอ้ยนี่ครับเนาะ นอนอย่างนี้ ทำเลี้ยงทำเลี้ยงพอดีครับพี่น้อง ผักกระแยงหอมๆครับใส่ข้าวเบียร์ที่เอาตัวเนี่ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ก็พออันนี้ มาครับมา ลงไปข้างล่างครับพี่น้อง ครับตลอดนะตลอดหลังดินสไลเดอร์ หนึ่งนอครับอีกนอหนึ่งครับ เอานอขึ้นกันกันนะครับพี่น้องโอ้ย อ๋อ น่าโอ้มาอยู่น้ำกันดีนะครับ ครับคอนออกไปน้ำครับพี่น้องพอได้เติมกันครับเอาเมื่อกับว่านักตาไปทีๆครับก็มีไปเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ครับไปหมุนป้าหมุนบอลเล่นบ้า ไปอีกเรื่อยๆครับ อาทิตย์ไม่ถึงครับพี่น้อง โอ้นอนหนึ่งเนี่ย ฮะ เอานอนอีกก่อนแบบ
หมดเมื่อได้เลยครับพี่น้อง
ครับพี่น้องสองนอนเลยครับวันนอนเดี๋ยว พอที่ไหนครับพี่เตนอบอกแย่ครับ อ่า ครับหนึ่ง นี่ครับนอนหนึ่งอยู่ที่ อ่าขาดเลยขาดเลย ลงมาลงมาลงมาครับ เออเออโอ้ยหนาม มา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  โอ้ย ยังหมุนยาก เป็นกับยังมาอยากมากหมุนยาก วันเห็นเหล่น ครับ พูดละ มาเอาไปจึงได้ที่ใดครับ ชีวิตแห่งการเบือนบกเบือนบาก อ้ายครับ โอ้ย เกี่ยวมันลืมนอน <coughs> ครับสามนอนสวยๆเลยครับพี่น้อง โอ้ยหลายนอนครับพี่น้อง ครับเอาเททำนอนเอาไหนครับ นี่นอนนี่ครับ โอ้ยมีแต่ดอกงามครับเพื่อนนี่แต่บ่ได้เอาอันนั้นมา เอาแนวคารากอมาไข่ดิ แต่ว่าพอได้แล้ว อ่าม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 า โอ้ยติดท้อง ติดกับติดรถท้องว่าแต่ว่าติดแนวนั้น หนาเขียวมาดิเราเว้นกรรมนี่
อืม
ลงมาหน่อยลงมาหน่อย ซับคานเราเขากลางกอนเลยก็หายจ่อยดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บละ เหมือนไปบ่ถึง เออเออคืออยู่คืออยู่ โอ้ยพยายามขนาดนี้แล้ว อุ้ยอุ้ย
<laughs>
ครับพี่น้อง
สามหน่อ
ตามหนออุ้ยใส่กันตั้งพอดีครับ หนองามๆเลย
ครับ
ก็ใกล้ๆกันก็มีพี่น้องโอ้ย อุ้ยยังไงนั่นไม่แข็งแตกบึ้นโอ้ยมาหาเกาหาเกายากครับ
แข้งขาโป่ง
หาหาเกายากกันปั๊บเอา
แข้งขาโป่งแก้วแซ่บแสบครับพี่น้องครับ
แก้วนะครับเนาะ
อืม ขัวดีๆตำแก้วบักพริก
ต้มน้ำมันโอ้ย มาสิขาดขนาด
หัวหอมแดงขัวใส่กันครับพริกหลอขัวใส่กัน ตำบะนี่กินกับลวกหน่อไม้โอ้ยสุดยอดนะครับ
ครับน้ำใหม่เอาทำเอาได้ครับว่าคันละขอกับบ่มีจะสูงคักอะ
ครับ เอาแต่พออยากพอกินนะพี่น้องเอ้ย ไอ้พออยากพอกินเขาก็เอาครับ
ครับแล้วคนมาคือบ่เมียเป็นสอบ <laughs> ครับก็เอากระสอบมาแล้วเทียกัน <laughs> อีกสอบเป่าเมียมาจัง โอ้ยโอ้ย สามสี่นอนทั้งนั้นครับพี่น้อง ลงมาลงมาลงมา เดี๋ยวสิพาไม่เบียนไม่บาดครับไม่เสียค่ารถดอก เออ ครับมีนอนหนึ่งนี่ครับนอนหนึ่งไม่ไหนครับพี่น้อง เอาไหนพอละ ว่าที่ใดครับบอกก็ดี จะไก่ที่เบิดนาเพิ่นละเด้อครับพี่น้อง จะน้อยก็ว่าเบิด นาหน่อใหม่แล้วหาแนวอื่นสู่พี่น้องเบิ่งบัด
ครับผม
อ้าย น้ำกับพ่อน้ำ พี่น้องสวยๆครับ ครับผมไปน้ำครับ อ้าวก่อนเลยครับ ครับงามขนาดงามไร ว้ายวางแต่ตาจะฟ้อง
<laughs> เดี๋ยวไปติ๊กเต็มให้
<coughs> กับคุณพี่เตนอตรงไหนล่ะนอใส่เดียวกันเลย
ครับผม
คุณครับล่ะ แล้วคุณก็มีครับพี่น้อง นอกำลังพอดีครับ แค่ผ่านนอสวยๆครับ อุ้ยเต็มแล้วมีแต่นอแดงองตรง สุดยอดเลย พอเห็นนอหนึ่งแดงเยื้องเครื่องครับพี่น้อง โอ้ยล่ะ แดง อีบ่นอใหญ่แห้งที่ใดแห้ง ว่าธรรมดาเด้อนอน โอ้ยคือเอาเขายากใช่ไหม
ห่วย
หักล่ะ ขาดมันขาดมันขาดจริงๆบอก ไหนล่ะ มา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 
โอ้
ใส่ขวดสามารถโอ้
โอ้ลงมากับเสียมมา
เป็นได้โอ้ย
ที่ได้บินมากคือนกเจ้า
โอ้ย เปิดหัวหลานพี่น้องมึงมึง นอนหนึ่งได้ไหนครับ ขี่เข้าไปก่อน นี่บ่ถือมงอ่อน โอ้ยครับบ่ถือมงอ่อนเลยคือบ่ขาดเลย อืม ทางกันไม่ใช่ทางกันไม่ใช่ อืม ว่าไปอยากโซ่หัวหลานกันเลยสิได้โทษเหรอ แม่เอ้ยพอได้ไม่ขีดดินหมอก็มายืมไม่ได้สิมาท่าไปแถวนี่มันเริ่มสิลานออกลานออกเพราะได้ปกปิดเนี่ย
น้ำไหลพี่น้องผม
น้ำเป็นน้ำ การสิปกปิดความจริงก็เห็นเบิดแล้วเนาะเหลี่ยมแม่แม่บ่เป็นหยังเด้อบนฟ้าเหลี่ยมเด้อหัวลานบ้าเขานี่ล่ะ ครับ ปกไว้ก่อนอย่าเห็น
อ่า
โอ้ยพี่น้องนี่หยังมันโอ้ย
มาใหม่อ่ะ
โอ้ยสุดยอดแค่ละคอเนี่ยเนาะ
ครับ
แต่ว่าได้คอยไปอ่ะ จะให้ไอไอแล้วโอ้เสียมให้
โอ้งามเลยพี่น้องผม
ท้ายครับ ว้ายนอนใหญ่ ไหนนอกที่ใดเนาะ โอ้ยมันเป็นลูกข้อได้ครับนี่ น้ำขีด อ่ะพอเตรียมให้ผมเจ็บบาท ที่ไหนนอนใหญ่ครับพี่น้อง สองนอนหนึ่ง จะมาได้ลงขึ้นสัก นั่นบ้านสิครับได้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุ่มทุนสร้างอย่างหนัก ค่าจ้างห้าสิบบาท
โอ้ยหอมแมงแข้งครับพี่น้อง แมงแข้งบินออกสวดๆเลยครับพี่น้อง หอมแมงแคงจังเลย
น้ำก็เพราะน้ำก้อนี่แหละ ก้อพุ่งแล้ว โอ้ย มันคือสั่นเออ สั่นก็เอาไปทางนี้ก็ได้ โอ้ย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 
ต้องน้ำเสียบดากเลย
ไอ้ยก ตะกี้ครับ โอ้ย
โอ้ยมองไฟลานลงแล้วครับ
ว้าย มาเด้อคนเอ้ยพุทโธธัมโมทั้งคู่ ทั้งข้างโว้ย ไหวไหวเด้อ ใส่พวกพยายามอย่างนะ บ่เอากับที่ใดครับพี่น้อง ว้าย หายใจไม่ออกแล้ว
โอ้ยแดง
อันนั้นกอกับบ่ได้เอามามือนี้
แดงเต็มกอพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
เออ ครับที่ใดขั้นละกอครับพี่น้องบ่ได้มานำขั้นขั้นละกอมานำนู้ เออ ฮะบ่กอกับเสียมนี่ละ อาจจะมาคอนนะครับยาวแน่
เสียดายเนาะ
โอ้ยที่ใดครับข้างหลังอยู่
เนาะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงนี่สุดยอดเลยเด้อครับนี่เนื้อแน่นๆครับบ่เปื่อยครับ
โอ้ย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 
โปรดระวังหน่วยตา
แข่งสั้นๆไปสิ อ้าว เออ อ่ะ ยอมได้ครับพี่น้อง ว้ายงามขนาด พอดีเห็นเราไปถุง บอกแล้วมันเฮ็ดอลอดอแลดนี่งามปะเนี่ย
อืม
ครับเนาะ ล่ะ
สุดยอดเลยครับ
ครับมา เรียกว่ากำไร ครับเต็มหมอกกอกครับพี่น้อง
โอ้ย สวดกระตาครับ สิพากันอวยกลับแล้วครับ
ครับที่อ้วนเลยครับพี่น้อง
ท้องห้องโจกโจกอยู่
ว้าย
อยู่กระตือหิวเขาโอ้ยคนหิวเขาได้กี่กระตือหิวเขา
ว้าย
ครับพี่น้องครับ
ครับผลงานประจำวันที่ยี่สิบแปดครับพี่น้อง ครับ ปลาตัวกระไดพ่ออยากพ่อกินคือเก่าครับ ครับไอ้ดินกระไดบึกหลายครับมีแต่นอบวบครับพี่น้องนนกระตาแฝะๆครับนองามแห้งครับนอไม่เหี่ยววันนี้ ครับบาวสีเดกัสนะครับพี่น้อง ครับโอ้ยเริ่มสีเมียอยากลากเริ่มสีสั้นนะครับเบาหวานยันเบาหวานขึ้นก่อน ครับสีกราบมาเด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ บาวโตพ่อแม่ดินที่เดกัสแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
ครับมือเริ่มสั้นแล้วพุ่น
หิวข้าวแล้ว
<laughs> เบาหวานได้ขึ้น <laughs> ครับในพ่อยาพ่อกินอยู่ครับวันนี้ครับ ครับบ่าวโตขอบบุญขอบคุณเด้อครับไปทั้งใหญ่อายชายยิ่งครับ ทุกคู่ทุกคน <laughs> โอ้ยโทรศัพท์ก็ทั้งหมดก็งอยเบี้ยลง <laughs> ครับขอบบุญขอบคุณครับไปทั้งใหญ่อายชายยิ่งทุกคู่ทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
อีพลอยแม่ครับที่อยู่ในต่างอยู่ในประเทศต่างประเทศครับทุกคู่ทุกคนครับที่มาเป็นแห่งเอื้อแข่งใจบ่าวโตเสมอมาครับ
ครับ
ครับที่มาให้แจ็คสีเว้าอีหยังก่อน
ขอบคุณที่เมตตาลูกหลานเด้อครับ
ไหว ครับมาโตไม่ยังตอบแทนครับนอกจากให้อีพลอยแม่ใหญ่อายใส่ยิ่งทุกคู่ทุกคนลำลำรวยๆเด้อครับ ครับรวยเงินรวยทองไหลโลกไหลไพ่ครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อคัรับ
คร บ ความเจ็บยาสุใดนะครับความขายยาสุมีเด้อครับพี่น้องครับ
พ่อได้ครับ ครับกระฝาก กระฝาก กระท่อมหน่อยๆสีหลังไว้ในกันแล้วกันครับบ่าวโตครับอีสานบ้านเฮาครับไอดินครับห้อยดินหินดินสานครับ
ครับผม
บ่าวไว้ครับแดนดินอีสานครับสาวเมฆอีสานผ้ารอครับพี่น้องครับฝากไปให้ พ่อแม่พี่น้องครับเบิ่งแย่งให้แน่กันแล้วกันครับขอบคุณหลายๆครับอยู่ดีมีแห้งลำลำด้วยๆครับ
สวัสดีครั
เบิ่งไอ้ดินคือเป็นลาลิตนเนี่ย
บ
<laughs> หัวกันยังหยองกอกๆแกๆ <laughs> ครับครับเลยครับ